สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็น มารีวิวนะครับ จะเป็นพระปิดตานะครับ พระแท้ดูง่ายนะครับ แต่ว่าไม่รู้ที่มาครับผม น่าจะเป็นแถวแถวชลบุรีเนาะ หลวงพ่อแก้วนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกัน ให้พี่ท่านหนึ่งเขาดูให้เขาบอกว่า รูปทรงไปทางหลวงพ่อแก้วนะครับ ก็น่าจะเก่าอยู่นะครับอันนี้ ข้างหน้าจะเป็นแล้วก็ซุ้มเป็น พิมพ์ซุ้มเรือนแก้วนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นตอกยันนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นตอกยันอะไรนะครับ เนื้อก็จะฉ่ำนิดนึง แต่ว่าเก่าครับผม โอเคครับ วันนี้แค่นี้ครับ สวยงามนะครับ อันนี้ ไปก่อนนะครับ